สวัสดีค่ะ เจ๊เจี๊ยกมาหาเห็ดค่ะ นี่ค่ะทางไป ป่าเห็ดค่ะ ไปทั้งพีก็ได้ค่ะ แล้วก็สิข้ามคลองนี่ก็ได้ค่ะ ข้ามคลองนี่ไปก็ได้ค่ะนี่ข้ามฝายเนาะค่ะเนาะ ไปทั้งพีก็ได้ นี่ค่ะ ทางไปไฮ่ไปนาค่ะบ่มีคนเฮ็ดนาดอกค่ะ เขาเซาเฮ็ดนากันหมดละค่ะแถบนี้เนาะ ก็ทางเขาก็ดีค่ะ คือบ้านเฮานั่นล่ะค่ะ บัดนี้ก็มาทางนี้ ทางนี้คือคลองค่ะ อันนี้เขาเอิ้นคลองระยองค่ะ อยู่ติด กับ สวนเจเจี๊ยกเนาะ แต่ว่าย่างไปประมาณห้าร้อยเมตรค่ะ แต่ว่าเจเจี๊ยกบ่เคยมาค่ะ ถ้าบ่มีหมู่มาเจเจี๊ยกก็บ่มาเนาะ นี่ทางนี้ก็เข้าไปในหมู่บ้านค่ะ กับทางมันสิ ทางเข้าไปในหมู่บ้านเพิ่น บัดนี้ก็ ภาพบ่ดีก็ขออภัยเด้อค่ะ เจเจี๊ยกถือย่างเอาค่ะบ่มีขาตั้งกล้องค่ะ หน่อไม้ค่ะหน่อไม้ริมห้วยนี่หากินได้ค่ะ เจ๊เจี๊ยกก็บ่ได้มาหาจักเทื่อดอกค่ะ เจ๊เจี๊ยกซื้อเอาเนาะ ซื้อเอาไปขาย ค่ะ ทางนี่เขาหมู่บ้านค่ะ แล้วก็ ทางไปสวนเจ๊เจี๊ยกนี่ต้องไปทางนี้ค่ะ ไปทางนี้ค่ะ นี่ค่ะ ลงไปทางนี้แล้วก็สิเป็นทางทางบ่ดีเฉพาะจุดนี้แหละค่ะ แต่ว่าต่อไปอีกประมาณ ห้าสิบเมตรหรือว่าอีหยังไงล่ะมันก็สิมีแต่แค่นี้ค่ะ ขึ้นไปทางพุ่นก็เป็นปูนเนาะค่ะเนาะ เพราะว่าเขาเฮ็ดบ่สุดค่ะ น้องสะใภ้ค่ะ น้องสะใภ้ฟัง ฟังพุ่นเด้อค่ะ ฟังโค้งขัวแม่น้ำโขงไปเด้อค่ะน้องสะใภ้เจเจี๊ยกค่ะ เพิ่นไปหาหน่อไม้เนาะค่ะเนาะ เพิ่นก็เปิดช่องคือกันค่ะ ช่องเพิ่นนั่นช่อง ช่องอีหยังดอกเอย ยายตุนทำสวนหรืออีหยังนี่ค่ะติดตามอยู่เพิ่นเด้อค่ะ ขอบคุณค่ะ